บทที่1นะ เราจะมาดูเรื่องของ conjunction นะคะ conjunction ในบทที่1จะมีอยู่3คำ คือคำว่า because so แล้วก็คำว่า although although นะคะ มาดูการใช้คำว่า because because เนี่ยเราใช้เชื่อมเพื่อแสดงเหตุผลหรือ reason อย่างตัวอย่างนะคะ เรามีประโยคมา2ตัวคือคำว่า I can't play tennis แล้วก็ประโยคที่2คือ my racket is broken ทีนี้เราเอา2ประโยคนี้มาเชื่อมกันโดยใช้คำเชื่อมที่เรียกว่า because ตัวนี้ ก็จะเป็น I can't play tennis because my racket is broken ฉันเล่นเทนนิสไม่ได้ เพราะว่าไม้ตีหักนะคะ ไม้ตีหักเป็นเหตุผลของการที่เขาเล่นเทนนิสไม่ได้นั่นเอง มาไปดูคำเชื่อมตัวที่2คือคำว่า so so ใช้เชื่อมเพื่อแสดงผลลัพธ์ result นะคะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นประโยคแรก my racket is broken I can't play tennis นะคะ ทีนี้เอาประโยคสองประโยคมาเชื่อมกันด้วยคำว่า so my racket is broken so I can't play tennis ไม้ตีของฉันหัก ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถเล่นเทนนิสได้ โอเคไหมคะ ไม้ตีของเขาหัก แล้วเขาก็เลยบอกเหตุผลว่า ดังนั้นเนี่ยเขาถึงไม่สามารถเล่นเทนนิสได้ ต่อมาคำว่า although although แสดงข้อความขัดแย้งหรือตรงกันข้ามของประโยคแรกกับประโยคที่สอง อย่างเช่นประโยคแรก it was cold อากาศมันเย็น I went swimming ฉันไปว่ายน้ำ ถามว่าอากาศเย็นคนปกติไปว่ายน้ำไหมคะ ไม่เนาะ ดังนั้นแต่เขาเอามาเชื่อมกัน ดังนั้นเขาใช้คำว่า although although จะวางไว้ข้างหน้า although it was cold แม้ว่าอากาศจะเย็น I went swimming ฉันไปว่ายน้ำเนาะอ่ะจบแค่นี้ค่ะ เรามีอยู่ทั้งหมด 3 คำ ถ้าเด็กๆมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมสอบถามครูได้ ในแชทส่วนตัวของกลุ่มเนาะ โอเคสำหรับวันนี้เจอกันแค่นี้ลูก สวัสดีค่ะ